ทุเรียนใต้ค่ะ คาดว่าผลผลิตจะเริ่มออกสู่ตลาดราวๆเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อย่างพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งปลูกขนาดใหญ่ราวๆ 140,000 ไร่ได้ค่ะ เกือบครึ่งปลูกอยู่ในอำเภอบ้านนาสาร และก็มีแนวโน้มการขยายพื้นที่ปลูกมากขึ้นเรื่อยๆด้วย แต่คนที่นี่ก็มีปัญหาที่หนักใจค่ะ คือเรื่องของการใช้สารเคมีในสวนทุเรียน ที่เสี่ยงจะปนเปื้อนกับสิ่งแวดล้อมรวมถึงขยับเข้าใกล้ชุมชน คุณสนธยาแก้วขำไปติดตามความตื่นตัวของหลายภาคส่วนที่ร่วมกันหาทางออกในเวทีเสวนา
ภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งภาครัฐ ภาคประชาชน รวมถึงเกษตรกรชาวสวนทุเรียน ได้ร่วมกันจัดเวทีเสวนาในหัวข้อ ทุเรียนฟีเวอร์ ปัญหาหรืออนาคตของชุมชน ซึ่งในเวทีได้นำสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น มาสะท้อนให้รับทราบอย่างสร้างสรรค์ โดยเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนยอมรับว่ามีการใช้สารเคมีฉีดพ่นเพื่อป้องกันโรคและศัตรูพืชในทุกระยะ 15 วัน เพราะหากไม่มีการฉีดพ่นจะทำให้ได้ผลผลิตน้อยลง
บ้านหนูจะใช้สารเคมีค่ะ คือหนูจะฉีดประมาณช่วงนี้ก็10 วันคือว่า15 วันต่อครั้งค่ะ หนูจะไม่ฉีดบ่อยค่ะ
10 ถึง 15 วันต่อ
ไม่บ้านหนูจะปลูกไว้แค่บริเวณบ้านไม่เยอะค่ะแค่30 กว่าต้นเอง
30 กว่าตอน
ค่ะ
ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ ให้ผลตอบแทนสูง
ด้านเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ข้อมูลว่า
ให้ผลใช้ปุ๋ยใช้อย่างไร
ในพื้นที่มีการปลูกทุเรียนประมาณ
ใช้เวลาไหนอะไรเนี่ย
140,000 ไร่
เก็บรักษาอย่างไร
ให้ผลผลิตแล้วกว่า 80,000 ไร่
การเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะ
สร้างรายได้ปีละเกือบ 10,000 ล้านบาท ซึ่งการปลูกทุเรียนจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 1,500 บาทต่อไร่ต่อเดือน โดยครึ่งหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีในการป้องกันศัตรูพืช
รายได้เยอะมันก็มาพร้อมกับ มลพิษที่ว่านะครับ ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ปลูกทุเรียน1ไร่เนี่ยเราใช้ทุนประมาณ 1,500 บาทต่อเดือนนะครับนี่เอา คร่าวๆ 1,500 บาทนี่ก็ ปุ๋ยกับ ยา คือเคมีทั้งนั้นนะครับ
เนี่ยอันนั้นเป็นปัญหา
ควรเป็นข้อเสนอในวันนี้
โดยเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนระบุว่าในขณะนี้กำลังเกิดปัญหาสวนทุเรียนรุกคืบเข้าสู่ชุมชนมากขึ้น จึงถึงเวลาแล้วที่ทุกภาคส่วนจะต้องหันมาให้ความสำคัญและกำหนดมาตรการแก้ปัญหาผลกระทบจากการใช้สารเคมีในสวนทุเรียนอย่างจริงจัง
การหาทางออกร่วมกันเนี่ยนี่เป็นสิ่งสำคัญว่าทำอย่างไรไม่ให้ไปละเมิดหรือไปกระทบเพื่อน เพราะว่าถ้าเราไปร้องเรียน เคยหารือในพื้นที่พอไปร้องเรียน กลายเป็นเราเป็นคู่วิวาทะกัน ระหว่างผู้ร้องกลายเป็นโจทก์จำเลยและไม่ใช่เพื่อนบ้านกันแล้วพอไปร้องเห็นตัวตนแล้วอ๋อนายนี้ไปร้องฉันอิจฉาฉันมีปัญหาเหรอกลัวฉันจะได้ดีกว่านี่คือลักษณะของชุมชน
นะครับที่เป็นการผสมผสาน
ในขณะที่ประธานมูลนิธิป่าทะเลเพื่อชีวิตได้เสนอการใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมในลักษณะสวนพ่อเฒ่ามาเป็นแนวทางในการทำสวนทุเรียนซึ่งมีการปลูกพืชหลากหลายชนิดหลายเรือนยอดไว้ในแปลงเดียวกันเพื่อสร้างระบบนิเวศในลักษณะสวนป่าเพื่อลดการใช้สารเคมีและลดการใช้ปุ๋ยเคมี
มันยังมี พืช นะครับมันยังมี สาร ที่สามารถทดแทนเคมีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้แต่เราต้องทำเรื่องนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังแล้วก็สร้างมุมมองใหม่ของ พี่น้องเราที่เป็นเจ้าของสวนทุเรียน
ครับ ก็จากที่ลง ส่วนการแก้ปัญหาทั้งระบบผู้เข้าร่วมเสวนาเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีข้อตกลงในการปลูกทุเรียนโดยเสนอว่าจะต้องมีการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกทุเรียนทุกรายเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบควบคุมจะต้องไม่ปลูกทุเรียนแปลงใหม่ในเขตชุมชนรวมถึงจะต้องลดใช้สารเคมี
ผู้ปลูกทุเรียนทุกคนทุกแปลงจะต้องขึ้นทะเบียน เพื่อสะดวกในการติดตามควบคุมและก็พบปะกัน ข้อที่2ผู้ปลูกทุเรียนรายใหม่ จะต้องไม่ปลูกใกล้ในพื้นที่ชุมชน 3 ลดการใช้สารเคมีนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่อง GAP เป็นหลัก แล้วก็ปลูกพืชกันชนอะไรทำนองนี้
ภาคใต้มีพื้นที่ปลูกทุเรียนราว 800,000 ไร่ จังหวัดชุมพรมีพื้นที่ปลูกทุเรียนมากที่สุดกว่า 300,000 ไร่ รองลงมาคือจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่ปลูกกว่า 140,000 ไร่ โดยอำเภอบ้านนาสารมีพื้นที่ปลูกทุเรียนมากที่สุดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีประมาณ 50,000 ไร่ ซึ่งศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองบ้านนาสารได้สุ่มตรวจเลือดเกษตรกรและประชาชนกลุ่มเสี่ยงในอำเภอบ้านนาสารพบว่ากลุ่มตัวอย่างกว่า60%หรือ2 ใน 3มีสารเคมีตกค้างในเลือดและอยู่ในระดับเสี่ยงที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน